ป.ตนุภัทรซัดเหตุการณ์จำลองบิดเบือนด้านแซนเชื่อมีเจตนาดิสเครดิตตน เรียกได้ว่าเมื่อเวลา 12:30 น.วันที่ 16 มกราคม นายตนุภัทร เลิศทวี หรือป.ตนุภัทรและนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือแซนวิสาพัฒน์พร้อมด้วยนายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์หรือทนายตุ๋ยได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการจำลองเหตุการณ์การเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนิดา โดยป.ตนุภัทรเปิดเผยว่าตนเห็นด้วยกับการจำลองการตกเรือของแตงโมนิดาที่ทำเพื่อให้ประชาชนคนทั้งประเทศได้เห็นภาพที่ไม่ได้มโนแต่ตนมองว่าการจำลองดังกล่าวไม่ตรงกับที่แซนวิสาพัฒน์เคยให้การในชั้นศาลไว้เนื่องจากการตกไม่ได้ตกในลักษณะที่แซนวิสาพัฒน์ให้การโดยแซนวิสาพัฒน์เคยให้การว่าตอนแตงโมตกจากเรือรุ่นในระหว่างที่ปัสสาวะนั้นก่อนที่จะพลัดตกเรือแตงโมได้ก่อเบาะไว้เป็นเวลากว่า10วินาทีและได้ตกไปบริเวณฝั่งเครื่องยนต์ที่มีใบพัดเมื่อตกแล้วขาจะยื่นมาถึงช่วงใบพัดตนจึงเชื่อว่าแตงโมถูกดูดเข้าไอ บริเวณดังกล่าวเพราะฉะนั้นการตกจะต้องตกอยู่ข้างๆเครื่องยนต์ซึ่งการจำลองเหตุการณ์ตกเรือนั้นผู้ที่เป็นคนจำลองระหว่างที่ตกได้ดีดตัวออกจากเรือ45องศาตนจึงเชื่อว่าเครื่องยนต์จะไม่ดูด และตนมองว่าการจำลองดังกล่าวไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตนรู้สึกขอบคุณผู้จัดการจำลองที่ทำให้เห็นความชัดเจนมากขึ้นแต่ก็อยากถามว่าถ้าท่านจำลองและจำลองไม่เหมือนเหตุการณ์ 100% ท่านจะจำลองทำไมถ้าจะจำลองให้เหมือนถามว่าจะจำลองแบบไหน ด้านแซนวิสาพัฒน์กล่าวว่าตนอยากฝากถึงคุณหมอและคุณอัจฉริยะว่าก่อนที่จะมาพูดหรือท้าอะไรสมควรที่จะปรึกษากับผู้ที่มีความรู้ความสามารถและความเชี่ยวชาญก่อนจะได้ดูเหมือนมีการกลั่นกรองมาแล้ว ส่วนในเรื่องท้าด้วยจำนวนเงินนั้นตนไม่ได้เล่นการพนันแนะนำให้คนที่ท้าหากชอบการพนันให้ไปสนามมวย เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าสำหรับการทดสอบวันนี้กับเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรบ้างแซนวิสาพัฒน์ระบุว่าตนมองว่าเป็นการละครเรื่องหนึ่งที่ไว้ดูเป็นความบันเทิงเพราะไม่ได้ใกล้เคียงและไม่ตรงกับข้อเท็จจริงที่ตนเคยแนะนำไปแล้ว4ข้อเพราะการตกเรือมีรายละเอียดยิบย่อยเล็กๆน้อยๆซึ่งตนไม่กังวลใจในเรื่องของคดียังยืนยันเหมือนเดิมว่ามั่นใจมากและรอดูว่าจะมีการเปิดหลักฐานอะไรออกมาอีก และจะใช้ข้อวิชาการหลักวิทยาศาสตร์ข้อใดมาสนับสนุนให้กับสิ่งที่เขากำลังทำและจะมีเนื้อหาสาระสำคัญอะไรพอที่จะเปลี่ยนสำนวนคดีได้เขาเป็นวิศวกรไม่ได้เป็นทนายความจึงไม่ทราบข้อกฎหมายจะเอาอะไรมาดึงเข้าสำนวนไม่ได้ต้องเรียนให้จบเนติก่อนค่อยมาเล่นบทนี้แซนวิสาพัฒน์ กล่าว